สวัสดีครับ ผมชัดอัครนันท์ปัญญาคุณเศรษฐ์นะครับ ปัจจุบันนะครับก็มีอาชีพเป็นนักวางแผนทางการเงินนะครับ จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการประกันการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นวิทยากร เป็นนักเขียนหนังสือนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยได้เข้ามาร่วมงานกับศรีกรุงโบรกเกอร์ในระบบ MGM ครับ เพื่อขยายทีมงาน เพื่อสร้างทีมงานนะครับ ให้เป็นนักวางแผนทางการเงินแบบสมบูรณ์แบบครับ ปัจจุบันนะครับก็คือผมอยู่ในศรีกรุงเนี่ยจริงๆสมัครมาตั้งแต่ปี ห้าสิบห้า แต่ปีนั้นยังไม่ได้เห็นโอกาสเท่าไหร่ครับมาเห็นโอกาสจริงๆเลยคือในปี หกสาม นะครับ เป็นปีที่เข้ามาทำจริงๆจังๆนะโดยการใช้ลิงก์เจ็ดสองสี่นะครับทำให้มียอดขายเนี่ยในเดือนเมษายนเดือนเดียวนะครับ สองล้านหกนะครับ ปัจจุบันได้ถูกปรับระดับเป็นระดับสองนะครับ เป็นผู้อำนวยการอาวุโสครับ หลังจากที่ได้มาสนใจระบบ MGM ปุ๊บเนี่ยนะครับ ได้เข้ามาเขียนหนังสือ ผมได้ค้นพบว่าปัจจุบันสมาชิกศรีกรุงมีแค่ประมาณ ห้าแสน คนนะครับ ซึ่ง ห้าแสน คนเนี่ยอาจจะมีรถหรือไม่มีรถก็ได้ แต่คนที่มีรถส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นสมาชิกศรีกรุงเนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษ เมื่อมองไปดูจำนวนคนที่มีรถแล้วในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยที่จะต้องทำประกันเนี่ยมีอยู่ประมาณ สามสิบสาม ล้านคัน ดังนั้นถ้าเทียบ สามสิบสาม ล้านคันกับ ห้าแสน คนเนี่ยหมายความว่าศรีกรุงเนี่ยยังมีโอกาสเติบโตไปได้ถึงอีกประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกศรีกรุงเนี่ยในวันนี้นะครับยังมีโอกาสอีกประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่มีจำนวนสมาชิกที่รอนะครับจะมาร่วมเป็นสมาชิกในระบบ MGM นี้ด้วยครับ แรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับเกิดจากปี หกสาม นะครับผมได้เห็นวิกฤตของโควิด คนตกงานกระทันหันนะครับโรงงานไหนโรงงานเนี่ยเราดูในข่าวปุ๊บเนี่ยนะครับพอเลิกงานไปวันนี้ปุ๊บนะครับพรุ่งนี้เช้าปุ๊บตกงานแล้ว นะครับเลยคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยที่มีอาชีพเดียวเนี่ยเป็นอาชีพที่เสี่ยงมาก ดังนั้นเนี่ยเมื่อมาศึกษาระบบ MGM แล้วทำให้ค้นพบว่าธุรกิจที่สองเนี่ยที่ต่อยอดรองรับเหตุการณ์ที่จะเกิดวิกฤตในอนาคตต่อไปได้อีก ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นแรงทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราควรจะเอาเรื่องนี้นะครับมาเปิดเผยหรือมาเผยแพร่เนี่ยให้คนที่ยังไม่รู้ได้รู้ว่าเรายังมีโอกาสที่จะทำอาชีพที่สองโดยไม่กระทบอาชีพแรกด้วยการเป็นสมาชิกของระบบ MGM ครับ คุณค่าของหนังสือเล่มนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดสามข้อ ข้อแรกนะครับผมอยากจะบอกคนไทยทุกคนนะครับเรารู้จักระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ใช่ไหมครับเป็นระบบที่ ใช้อยู่ทั่วโลกแต่คุณศรีกรุงเนี่ยนะครับเป็นคนไทยคนแรกที่เอาระบบเนี่ยมาดัดแปลงนะครับมากลายเป็นระบบ MGM เพราะฉะนั้นคุณค่าของมันเนี่ยอยากจะให้คนไทยได้ภาคภูมิใจว่าระบบ MGM เป็นระบบที่คนไทยคนแรกเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นนี่คือข้อแรกนะครับข้อที่สองนะครับระบบ MGM เนี่ยนะครับเป็นระบบที่ช่วยให้คนไทยเนี่ยนะครับมีรายได้พิเศษไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือมีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยนะครับจะชี้ช่องให้เห็นโอกาสว่าเขาสามารถที่จะมีรายได้อีกหนึ่งรายได้ที่แชร์ความเสี่ยงออกไปเนี่ยในอนาคตถ้าเกิดเหตุการณ์มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับและข้อสุดท้ายเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะเป็นสะพานนะครับเพื่อนำทางให้กับสมาชิกนะครับที่ยังไม่มีอาจจะ ไม่ได้มีไอเดียนะครับไปนำเสนอให้กับคนอื่นได้ทราบว่า ระบบ mgm เนี่ยใครบ้างที่สามารถทำได้และทำได้ยังไงมีรายได้ได้ยังไงครับทั้งหมดที่กล่าวไปเนี่ยครับคือคุณค่าของหนังสือเล่มนี้นะครับที่ตั้งใจเขียนขึ้นครับผม ใครบ้างใช่ไหมครับที่ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ ในหนังสือของผมเนี่ยจะเขียนไว้ทั้งหมดสิบ สิบเอ็ดอาชีพ จริงๆสิบเอ็ดอาชีพเนี่ยจะ ย่อลงมาเหลือแค่สามอาชีพนะครับอาชีพแรกก็คือพนักงานกินเงินเดือนนะครับเพราะพนักงานกินเงินเดือนเนี่ยเป็นจำนวนคนจำนวนมากที่อยู่ในอุตสาหกรรมแต่เขาเนี่ยไม่สามารถจะปรับรายได้ของตัวเอง ขึ้นกับเวลาที่นายจ้างให้แต่ถ้าเกิดมาอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย เขาสามารถที่จะเอาเวลาบางส่วนเนี่ยไปสร้างรายได้พิเศษได้นะครับกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มเจ้าของกิจการนะครับก็หลายๆกิจการเนี่ยมีการซื้อธุรกิจประกันเข้ามาเพื่อบริหารความเสี่ยงให้กับธุรกิจของเขานะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเราเป็นธุรกิจที่ยังไม่ใหญ่มากนักเนี่ยผมเชื่อว่าระบบ mgm เนี่ยจะช่วยให้เจ้าของกิจการเนี่ยสามารถเนี่ยครับทำธุรกิจประกันโดยที่ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับเพราะพนักงานที่อยู่ในบริษัทอยู่แล้วเนี่ยทุกคนมีรถอยู่แล้วเพียงแค่เขาเป็นสมาชิกเนี่ยได้ส่วนลดพิเศษเนี่ยตรงนี้ก็สามารถจะสร้างรายได้หรือสร้างโอกาสให้กับธุรกิจที่ต่อยอดไปได้อีกหนึ่งธุรกิจโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับกลุ่มที่สามเนี่ยก็คือคนที่เกษียณอายุแล้วแล้วเงินอาจจะมีเหลือไม่พอใช้นะครับคนกลุ่มนี้เป็นคนที่น่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำงานที่ต้องใช้แรงงานเยอะนะครับหรือไม่สามารถที่จะทำงานประจำได้แล้วนะครับดังนั้นระบบ mgm เนี่ยจะช่วยต่อยอดให้เขาเนี่ยอยู่บ้านทำงานผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆก็ได้ครับวันนี้นะครับก็เป็นวันเปิดตัวของหนังสือนะครับความรู้สึกที่ดีมากนะครับที่ทีมงานนะครับหลายๆสายเนี่ยเข้ามานะครับเหมือนพี่น้องกันเราไม่มีการแบ่งแยกนะครับแล้วก็คนทั่วไปที่เดินผ่านไปเผินมาเนี่ยก็ได้เข้ามาฟังแล้วก็ทีมงานผมเองเนี่ยบางส่วนเนี่ยก็ปรากฏว่าคนที่นั่งฟังอยู่ด้วยนะครับเป็นคนธรรมดาฟังแล้วเกิดอยากจะมาร่วมธุรกิจด้วยก็ขอสมัครณตอนนั้นเลยก็รู้สึกดีมากครับก็ก็คิดว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่เราจะ แนะนำหรือเปิดเผยให้คนส่วนใหญ่ได้รู้ว่าระบบ mgm เป็นยังไงจากงานหนังสือเปิดตัวหนังสือครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ ที่ได้มางานหนังสือ ต้องขอบคุณพี่ชัดสมาชิกระดับสองของทีมงานทิพย์วิจิตรค่ะ ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ เพราะจะทำให้ mgm เป็นที่รู้จักทั่วประเทศไทย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณซื้อหนังสือเล่มนี้ คุณจะพบคำตอบค่ะ
สำหรับพนักงานประจำนะคะที่ต้องการอาชีพเสริมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะให้ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะเพราะหนังสือเล่มนี้จะเป็นตัวช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์ถ้าเกิดใครได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะมีรายได้หลักแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุนกับศรีกรุงโบรกเกอร์แน่นอนค่ะมาซื้อหนังสือเล่มนี้กันเยอะๆนะคะ
มาศึกษาเปิดใจอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่ช่วยให้ท่านเนี่ยนะครับสามารถประสบความสำเร็จสามารถพลิกชีวิตได้นะครับ
ก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ แล้วก็ใช้เป็นคู่มือในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆเลยครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานเปิดตัวหนังสือ เขียนโดยพี่ชัดสมาชิกนะครับ บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์สายงานทิพย์วิจิตร
พี่ชัดที่เป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ทีมที่วิจิตรเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ในด้านการเงินการลงทุน แล้วมาเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาค่ะ ให้กับผู้ที่กำลังหาข้อมูลในการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด
นะคะ MGM ค่ะ รวยด้วยการเป็นหุ้นส่วนกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ รับเงินปันผลตลอดชีพค่ะ หลังจากที่ทุกคนอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ จะเป็นหนังสือที่บอกวิธีการบอกขั้นตอนในการสร้าง Passive Income นะคะ
ตุ๊กตาเชื่อว่าพวกเราทุกคนนะคะ อยากได้รับรายได้ตลอดชีพ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
พี่ชัดได้รวบรวมนะครับเคล็ดลับต่างๆไว้ในหนังสือเล่มนี้ใครที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าอยู่ในธุรกิจนี้แล้วเนี่ยแนะนำเลยครับหนังสือเล่มนี้นะครับลองหาดูได้ครับตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับคัมภีร์เล่มนี้จะเป็นทางลัดให้ทุกๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นถ้าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้เช่นกันครับ